สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งโดยสถานการณ์วันนี้นั้นตั้งแต่เมื่อวานนะครับท่านผู้ชมที่มีการโหวตพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกแล้วก็สรุปไม่ผ่านนั้นก็เกิดปรากฏการณ์มากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวแล้วก็ตอนนี้นะเนี่ยหลังจากอาจารย์ปิยบุตรนะครับได้ออกมาโพสต์ประมาณว่าเอ่อให้ไปชงอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมมาตราสองเจ็ดสองซึ่งไม่ใช่สองเจ็ดสอง สองสองสี่แต่อย่างใดครับท่านเพราะว่านั้นมันผิดหลักการแล้วเนี่ยในการเป็นสูตรคูณโดยเสนอให้อะไรวะเออสวเลิกโหวตนายกอะไรประมาณนี้นะครับท่านแล้วมันจะเป็นไปได้หรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่มีข่าวออกมาอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวปมประมาณว่าถ้าเกิดไม่มีเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยพิธาก็ไม่ได้เป็นนายกปมไหนจ้ามาจากบรรยงพงษ์พาณิชย์นะครับท่านผู้ชมประธานเกียรตินาคินภัทรครับท่านเผยอีกมุมหนึ่งที่สาเหตุแท้จริงเนี่ยขบวนการสกัดพิธาโดยมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งบอกว่าแต่ไม่รู้ว่าผู้ใหญ่ท่านนั้นคือท่านไหนบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับเรื่องจงรักภักดีอะไรหรอกจุดๆพวกอึงเล่น จะลดกองทัพลดนายพลลดข้าราชการลดกฎหมายลดอำนาจลดทุนผูกขาดลดทุกอย่างของอภิสิทธิ์ชนเพียงแค่อย่างเดียวคือภาษีคนรวยใครเขาจะไปยอมเองอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งเกินเลยทีเดียวครับท่านแล้วก็พันเมื่อวานนี้นะครับท่านที่มีพวกสวลอดช่องต่างๆนานานี้ได้รับการแต่งตั้งมาจากประยุทธ์ประวิตรและเกิดอะไรขึ้นจ้าก็นำโดยพรทิพย์นะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็โผล่ลงโผล่หัวกระบาลมาอีกแล้วแต่ไอ้ลงที่ว่านี้ไม่ใช่เทพนมลงจำปาแต่อย่างใดบอกว่าเนี่ยก่อนจะโหวตนะครับท่านผู้ชมเมื่อวานพรทิพย์ได้ออกมาประมาณนี้โดยพรทิพย์เว้ยเฮ้ยแจงเนี่ยงดออกเสียงเออแล้วก็โวแม้จะเอาสิบสี่ล้านเสียงมาอ้างแต่หน้าที่สวหรือว่าไอ้พวกมันเนี่ยคือหน้าที่รักชาตินะครับท่านผู้ชมรักษาชาติไว้ตายแล้วตายแล้วเฮ้ยนั้นเนี่ยช่วยลดไอ้ความรักชาติลงมาหน่อยได้ไหมถามทำไมไม่งั้นบ้านเมืองมันจะเดินต่อไม่ได้นะครับท่านพร้อมกันนี้นะเนี่ยก็ได้มีประชาชนบางกลุ่มนะครับท่านผู้ชมแนะว่าเฮ้ยเนี่ยพรรคก้าวไกลควรจะถอยเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองไหมถามเพราะอะไรเหรอจ๊ะอ่าจะได้ไม่เป็นเงื่อนไขที่สวมันจะไม่โหวตนะเนี่ยแต่ถ้าเกิดสมมติมีการถอยอะไรประมาณนี้ไอ้พวกสวนี้ก็จะไม่โหวตอยู่ด้วยหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไอ้กระบวนการที่มาตราสองเจ็ดสองตัดอำนาจสวในการโหวตนายกนี้ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับท่านต้องใช้เสียงหนึ่งในสามของสวด้วยหรือไม่ไม่อาจแน่ใจแล้วแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างจ๊ะหลังจากพรทิพย์เว้ยเฮ้ยลั่นงดออกเสียงอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแต่หน้าที่สวคือรักษาชาติยาวสิบสี่ล้านเสียงมาอ้างแล้วก็บอกว่าปล่อยให้เป็นไปตามกรรมอะไรประมาณนี้ก็ส่งผลให้ตอนนี้ลูกสาวของหมอพรทิพย์นะครับท่านผู้ชมได้ทำการโพสต์ผ่านไอจีครับท่านถ้าจำไม่ผิดโดยลูกสาวหมอพรทิพย์โพสต์สั้นๆหลังแม่ตัวเขาเองเนี่ยงดออกเสียงโหวตนายกแล้วก็ลั่นนะครับท่านผู้ชมงดทักการเมืองนะคะช่วงนี้ถามทำไมเหรอจ๊ะบอกว่าอายคนนะครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไปดีนะเนี่ยเฮ้ยแล้วแบบนี้หมอพรทิพย์จะทำอย่างไรต่อไปหลังจากลูกสาวมีมติออกมาเป็นแบบนี้ก็ไม่อาจแน่ใจโดยพันทันทีทันใดนะครับท่านผู้ชมตอนนี้บรรดาสวต่างๆนานานั้นก็ได้ออกมานั้นเนี่ยบางคนก็ออกมาบอกสาเหตุที่ต้องงดโหวตพิธาเนี่ยวอนประชาชนเข้าใจถามทำไม วันเพื่อนจะไม่มีลูกคบนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อดีแต่ที่แน่ๆหลังจากพรทิพย์ครับท่านได้พรรณนาหลายอย่างนะเนี่ยหน้าที่สวคือรักชาติแล้วก็ทำการไม่โหวตพิธานะครับท่านผู้ชมขณะที่ เทนยาลวีโรจนสุนันท์ลูกสาวของพรทิพย์ครับท่านได้โพสต์ข้อความลงสตอรี่ไอจีระบุสั้นๆว่างดทักการเมืองนะคะถามทำไมล่ะจ๊ะอายคนครับท่านก็เป็นสิ่งที่ออกมาเรื่อยๆอย่างไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อไปแต่ที่แน่ๆตอนนี้หลังจากหมอพรทิพย์นั้นประชาชนทั้งหลายก็ขนานนามนะเนี่ยอุ้ยหมอพาสเทลถามพาสเทลตรงไหนวะเอ้ยไม่ใช่พาสเทลนะครับท่านผู้ชมเป็นหมอหลากสีเลยถามหลากสียังไงสลิมหรือเปล่าบอกไม่ใช่หลากสีบนหัวกระบาลนะครับท่านผู้ชมโดยกลายเป็นหมอไม้ชี้ผู้เชี่ยวชาญในการผ่าผีผ่าศพไปแล้วหรือเปล่านั้นอย่าไปพูดแบบนั้นนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้ขาดไม้กวาดบินได้เลยใช่ไหมวะอ๋อไม่ใช่นะครับท่านไว้ตายแล้วตายแล้วพูดผิดเมื่อกี้อ่าตอนนี้ก็เป็นหมอผมสามสีเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมตามที่ประชาชนต่างๆเรียกร้องมาหรือไม่อย่างไรนั้นก็ช่างมันไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้ปรากฏการทัวร์ลงแบบไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมก็เกิดขึ้นอีกคนหนึ่งแล้วถามคนคนนั้นคือใครจ้าคิงก่อนบ่ายนะครับท่านผู้ชมหลังจากคิงก่อนบ่ายเนี่ยฟาดโหวตนายกย้อนแย้งด่าสวเขาแล้วอ่าแล้วก็หวังจะได้คะแนนโหวตให้มาเลือกเราอะไรประมาณนี้โดยคิงก่อนบ่ายครับท่านเจอทัวร์ลงจะต้องลบโพสต์นะครับท่านผู้ชมหลังจากโพสต์ว่าด่าเขาแล้วหวังจะให้เขามาเลือกเราโดนทัวร์ลงหนักครับท่านพังยับไม่เป็นท่าจนต้องลบโพสต์ไปนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้อ่าก็เป็นสสสอบตกอีกคนหนึ่งครับท่านแหล่งพลังประชารัฐนะเนี่ยโดยโพสต์ระบุด่าเขาและหวังจะให้เขามาเลือกเราเป็นนายกผมว่ามันย้อนแย้งมากนะเรามายอมรับความจริงกันเถอะลดทิฐิลงมาบ้างอันไหนถอยได้อ่าก็ยอมถอยอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมและเป็นอย่างไรต่อจ้าทัวร์กระหน่ำลั่นทุ่งกันเลยทีเดียวครับท่านทั้งนี้โพสต์ดังกล่าวได้ถูกชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์อย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านซึ่งล่าสุดคิงก่อนบ่ายนี้หลังจากลงสสที่ประจวบนะครับถ้าจำไม่ผิดแล้วชนะหรือไม่ชนะนะครับท่านผู้ชมแต่ชนะที่ว่านั้นคนอื่นชนะครับท่านตัวเองสอบตกนั้นเนี่ยแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าตอนนี้โดนทัวร์ลงลบโพสต์พังคาบ้านกันเลยทีเดียวครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรต่อนะครับท่านผู้ชมท่ามกลางตอนนี้สะพัดไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะเนี่ยว่าจะมีการเสนอชื่อประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับท่านผู้ชมสสผู้ซึ่งโอ้ยแม่มึงเอ้ยปาร์ตี้ลิสต์ทั้งประเทศนี้รู้สึกว่าจำไม่ผิดนี้ได้มาแค่ห้า ห้าแสนนะครับท่านแล้วพิธาล่ะโอ้ยก้าวไกลนี่ได้สิบสี่ล้านนะครับท่านผู้ชมเพื่อไทยได้สิบล้านกว่าแล้วไอ้นี้ล่ะห้าแสนนะครับท่านแล้วยังไงต่อจ้ารู้สึกว่าเนี่ยจะมีการเสนอชื่อในการชิงนายกรอบสองหรือไม่นะครับท่านผู้ชมเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยอะไรประมาณนี้แล้วมันจะเป็นไปได้หรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจแต่ถึงคิวประวิตรครับท่านทยอยเก็บของออกจากทำเนียบแล้วส่วนประยุทธ์ครับท่านขนของออกไปเกลี้ยงไม่มีเหลือนะครับท่านผู้ชมก็พบว่าเนี่ยมีหนังสือมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวประมาณสี่ลังห้าลังเฮ้ยไม่รู้ว่าหนังสือนี่ซื้อมาอ่านหรือว่าซื้อมานั่งดูนะครับท่านผู้ชมไว้เวลาทำพ็อปครับท่านมาแล้วเปิดนี่เปิดเปิดถามเปิดทำอะไร เปิดแล้วก็ถ่ายนะครับท่านผู้ชมถ่ายเพื่ออะไรถ่ายเพื่อให้รู้ว่าเอออ่านหนังสือเป็นหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจบอกได้แต่เดี๋ยวก่อนครับท่านเม็ดมะม่วงหิมพานต์นี้ก็อร่อยอย่างสุดล้ำนะครับท่านผู้ชมโดยขนาดแบ่งบรรจุห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีคู่ขนานมากับทุเรียนนะครับท่านผู้ชมทุเรียนทอดหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทเม็ดมะม่วงหิมพานต์ปลาเกล็ดขาวอบกรอบลูกหยีฉาบลูกหยีกวนส่วนอันนี้คืออะไรจ้ะเนี่ยเมื่อวานปลาหมึกทุบนะครับท่านผู้ชมวันนี้ปลาหมึกบดครับท่านหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับท่านขนุนทอดมีทุกอย่างอ่าก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้ครับท่านขอบคุณอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวส่วนวิบวับ Nut View โนสลิมคือเสื้อนะครับท่านผู้ชมก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้ครับท่านตัวละสี่ร้อยบาทพร้อมส่งก็ขอขอบพระคุณงามๆมาอย่างไม่หยุดยั้งก็มาเริ่มกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชมสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้ก็อีลุงตุงดังสังกะขอบไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้ก็ เมื่อสักครู่นี้นะครับท่านผู้ชมก็มีการชุมนุมเกิดขึ้นครับท่าน Respect My Vote นะครับท่านผู้ชมหลังสวไม่ผ่านให้พิธาเป็นนายกสดจากหน้าหอศิลป์อะไรประมาณนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมอย่างไม่หยุดไม่ยั้งกันเลยทีเดียวแล้วเกิดอะไรขึ้นอีกบ้างจ้าตอนนี้หลังจากก้าวไกลยื่นตัดอำนาจสวเลือกนายกนะครับท่านผู้ชมแล้วก็แฉว่าเนี่ยมีอำนาจเก่าขยับนะเนี่ยถามขยับยังไงขยับไม่ให้โหวตเป็นนายกหรือไม่นะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็ไม่อาจแน่ใจเหมือนกันครับท่านก็เตรียมดันเรื่องนี้ต่อไปนะครับในการตัดอำนาจสวอะไรประมาณนี้แล้วมันจะเป็นเรื่องจริงได้หรือไม่เนี่ยโอกาสที่จะสำเร็จโอกาสที่จะสำเร็จมีนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดถามตัวผมแบบความเป็นจริงนี้โอ้โห อืมพูดดีไหมวะเออพูดได้นะครับท่านผู้ชมมีครับท่านแต่ว่าน้อยนะครับท่านผู้ชมอย่างสุดล้ำกันเลยทีเดียวพร้อมกันนี้อาจารย์ปิยบุตรเนี่ยก็แน่ถ้าเกิดสมมติเรื่องนี้ไม่ผ่านเนี่ยก็เตรียมจะเป็นฝ่ายค้านนะครับท่านผู้ชมหรือไม่อย่างไรนะก็ต้องจับตามองอีกทีส่งผลให้ตอนนี้ประชาชนทั้งหลายก็แห่งงนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วแบบนี้เนี่ยเออฉันทามติประชาชนจะเป็นอย่างไรอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมที่โหวตเลือกให้มาเป็นรัฐบาลแล้วก็จะเป็นเป็นฝ่ายค้านนี่ผมก็ไม่อาจแน่ใจเหมือนกันครับท่านก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมส่วนทางด้านเมื่อกี้หาโพสต์ยังไม่เจอตอนนี้เจอแล้วเว้ยเฮ้ยนางพรทิพย์นะครับท่านผู้ชมได้ทำการออกมาโพสต์นะเนี่ยคงเป็นวาระให้กรรมจัดการอะไรประมาณนี้ก่อนเลือกนายกสื่อความหมายอะไรนะครับท่านผู้ชมทำชาวเน็ตแห่ทัวร์ลงไม่หยุดยั้งทั้งชีวิตก็เลือกทำงานรับใช้แผ่นดินผ่านมาหลากหลายรัฐบาลปากว่ารักชาติรักแผ่นดินกันทั้งนั้นแต่วาระนี้คงเป็นวาระให้กรรมจัดการจะขอทำหน้าที่ให้ดีที่สุดจนกว่าชีวิตมันจะไม่มีนะครับท่านผู้ชมหรือว่าชีวิตมันจะหาไม่อะไรประมาณนี้เออก็อย่าเพิ่งมาทางนี้นะเว้ยเฮ้ยถามทำไมผมยังไม่ได้รีบด่วนจุดๆไปไว้นี้นะครับท่านผู้ชมไม่ต้องมารีบถือไม้เอ้ยไม่ใช่ไอ้ถือไม้นั่นเดี๋ยวมันบินครับท่านไม่ต้องรีบมาถือมีดนะครับท่านผู้ชมถามทำไมจ้าโอ้ยกลัวโดนการผ่านะครับท่านผู้ชมชีวิตนี้ชั่วนาตาปีโดนกลัวสุดเลยครับท่านถามกลัวใครกลัวหมอพรทิพย์ใช่หรือไม่บอกไม่ใช่นะครับท่านกลัวใครก็ไม่รู้อ๋อก็ต้องข้ามผ่านมันไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้มีอะไรกันอีกไหมจ๊ะก็หลายเรื่องหลายราวนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ไอ้พวกสวตัวตึงตัวดังทั้งหลายนี้ก็ออกมาอย่างไม่หยุดยั้งโดยเริ่มมาที่ สวสมชายแสวงการนะครับท่านเดือดนะเนี่ยขู่เอาผิดชาวเน็ตครับท่านติดคุกไปก็อย่ามาขอโทษท้าถล่มมาเลยสนุกแน่อะไรประมาณนี้หลังจากมีการทัวร์ลงไม่หยุดยั้งนะครับส่งผลให้นายสมชายครับท่านสวสมชายแสวงการนะครับท่านผู้ชมสวัสดิ์ลอดช่องอีกตัวหนึ่งหรือเปล่าไม่อาจบอกได้จอรวบรวมหลักฐานเอาผิดชาวเน็ตครับท่านปมหมิ่นประมาทคนบูลลี่อะไรประมาณนี้เผยส่งข้อมูลให้ปอทแล้วยันไม่ปล่อยฟรีไม่ปล่อยฟรีโหวตใช่หรือไม่บอกไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมไม่ปล่อยให้โดนทัวร์ลงฟรีติดคุกไม่ต้องมาขอโทษโอ้ยกู ไม่ใช่ โอ้ยตายแล้วกูไม่มีติดคุกไม่ต้องมาขอโทษแล้วก็สาวถึงนักการเมืองคนไหนเอาผิดด้วยถามเป็นพวกโจราประชาธิปไตยหรือไม่อ่าเป็นพวกโจรประชาธิปไตยหรือไม่ไอ้โจรธิปไตยหรือไม่อะไรทำนองนี้อืมถ้าถ้าเกิดอยากจะทัวร์ลงก็มาเลยรับรองทัวร์ลงสนุกแน่นะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็แนะนำชาวบ้านชาวช่องครับท่านอย่าเพิ่งไปทัวร์ลงกันนะเนี่ยถามทำไมขยิบตาโชว์ให้ดูว่ามันขยิบได้นะครับท่านผู้ชมเผื่อมันจะเทแบบคนอื่นบ้างครับท่านก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่ามันจะเป็นอย่างไรส่วนตอนนี้ครับท่านสวอนุศักดิ์คงมาลัยนะครับท่านผู้ชมเปิดรับทัวร์ลงครับท่านหลังไม่เห็นด้วยพิธาชาวเน็ตคอมเมนต์แต่โดนไล่นะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ออกมาจากไอ้พวกสวลอดช่องอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวและเป็นอย่างไรต่อไปจ้าตอนนี้สำหรับชูวิทย์กมลวิศิษฎ์หลังจากที่ก้าวไกลไม่ถอยเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะครับท่านผู้ชมนำพาไปถึงความกังวลนะเนี่ยว่าจะไม่ได้เป็นนายกก็เพราะเรื่องนี้หรือไม่อย่างไรอะไรประมาณนี้อันนี้ไม่ได้พูดเองนะครับท่านผู้ชมอันนี้กระแสสังคมเขาพูดมาส่งผลให้วันนี้ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์แนะก้าวไกลครับท่านยอมถอยเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองปณีประนอมเพื่อให้ได้เป็นรัฐบาลโดยถอยดีกว่าวันนี้การโหวตเลือกนายกได้เห็นแล้วว่าผิดไม่ผิดไปจากที่ชูวิทย์เคยพูดไว้นะครับท่านแผนสกัดพิธามีก้าวไกลไม่มีสวไม่มีอะไรแปลกใจไม่ว่าพิธายังยืนหลักการโหวตแพ้แต่ยังสู้ไม่จบยอมรับแต่ไม่ยอมแพ้โหวตครั้งที่สองหากมีโอกาสเนี่ยผลลัพธ์ก็จะออกมาเป็นเหมือนเดิมก้าวไกลจึงต้อง ถึงทางเลือกว่ายอมถอยเรื่องม หนึ่งหนึ่งสอง จะดีกว่าไหมอะไรทำนองนี้เพราะเป็นการสร้างความแตกแยกหรือไม่และเป็นเงื่อนไขให้พิธาไม่ได้เป็นนายกนะครับท่านผู้ชมผมมั่นใจว่าสิบสี่ล้านเสียงไม่ต้องการแค่เรื่องปฏิรูปสถาบันมาเป็นเรื่องแรกๆเสียด้วยซ้ำอันนี้ชูวิทย์กล่าวนะครับท่านผมไม่เกี่ยวก้าวไกลได้คะแนนเสียงจากมีลุงไม่มีเราปฏิรูปกองทัพยุบกอรมนกฎอัยการศึกต่างๆนานาแต่ทำให้มันประเทศติดลมนะครับท่านผู้ชมรวมถึงกฎหมายต่างๆที่ทำให้อ๋อรวมถึงกฎหมายต่างๆที่ทำให้ประเทศติดลมก็บาบาบาเยอะแยะไปหมดครับท่านม หนึ่งหนึ่งสอง เรื่องเดียวอาจจะทำให้พิธาเนี่ยไม่ได้ทำเรื่องใหญ่เรื่องอื่นๆเลยนะครับท่านผู้ชมข้อแนะนำของชูวิทย์ก็คือยอมถอยดีกว่าหากก้าวไกลแสดงจุดยืนเอ้ยหากก้าวไกลแสดงให้เห็นว่ายอมถอยหนึ่งหนึ่งสองแล้วอำนาจเก่ายังไม่ถอยก็ถึงคราวต้องรุกกลับนะครับท่านอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้ประชาชนประชาชาติถามมามากเหลือเกินกันเลยทีเดียวแต่ว่าประชาชาตินั้นไม่ใช่พรรคของอาจารย์บรรณนะเนี่ยเฮ้ยบอกว่าเนี่ยเราจะมีวันได้เห็นม็อบสนธิลิ้มทองกุลหรือไม่ผมก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่มาร์คพิทบูเคยแนะนำนะเนี่ยสนธิออกมาเดินม็อบนะเนี่ยเอออย่าลืมอมยาดมเออดมยาดมไปด้วยนะครับถามทำไม กลัวเดินเดินแล้ววูบนะครับท่านผู้ชมพร้อมกันนี้แนะนำด้วยความห่วงใยให้เตรียมถังออกซิเจนมาด้วยนี้ไม่รู้ว่ามีอะไรประสงค์ร้ายหรือไม่ไม่มีนะครับท่านผู้ชมแล้วมึงจะพูดทำไมพูดโชว์ไปก่อนครับท่านให้รู้ว่ามันยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมแล้วเกิดอะไรขึ้นอีกจ้าตอนนี้อ่าก็ได้มีสวอีกคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เนี่ยแจงครับท่านโดยสวรณวริศใช่ไหมวะชื่อแม่งอ่านยากครับท่านไอ้สวตัวนี้ละกันเขียนจดหมายถึงลูกชายหรือว่าลูกสาวไม่แน่ใจวันถูกเพื่อนเลิกคบครับท่านหลังจากแจ้งเหตุผลงดออกเสียงพิธาลิ้มเจริญรัตน์อะไรประมาณนี้วันเนี่ยลูกถูกถูกเพื่อนเลิกคบนะครับท่านชี้หากเพื่อนที่มหาลัยคือนักประชาธิปไตยต้องยอมรับในความเห็นต่างนะครับท่านแต่เห็นต่างที่ว่านี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นการเห็นต่างจากการโดนกดปุ่มหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเหมือนกับเป็น robot นะเนี่ยสั่งให้ไปซ้ายก็ไปซ้ายสั่งให้ไปขวาก็ไปขวาแล้วถ้าเกิดไม่สั่งล่ะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมผมไม่ได้เป็นสวอยู่ตรงนั้นด้วยครับท่านก็ต้องติดตามต่อไปนะเนี่ยโดยการเลือกนายกรอบที่สองนี้จำไม่ผิดจะเป็นวันที่สิบเก้านะครับท่านที่จะถึงนี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นอีกไหมจ๊ะตอนนั้นก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยพรรคภูมิใจไทยเนี่ยได้ออกมาแถลงเมื่อวานนี้ส่งผลให้ชาดาไทยเศรษฐ์โดนทัวร์ลงยับเยินพังคาบ้านกันเลยทีเดียวผมที่ว่านะเนี่ยยอมเป็นโจรดีกว่านะครับท่านแต่เป็นโจรที่รักชาติอะไรทำนองนี้ส่งผลให้โดนขุดประวัติมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวพร้อมกันนี้นั่นเนี่ยได้มีการลั่นไว้เฮ้ยเนี่ยถ้าก้าวไกลยอมถอยเรื่อง อะไรหนึ่งหนึ่งสองนี้พรรคภูมิใจไทยก็พร้อมที่จะโหวตให้นะครับท่านผู้ชมโดยไม่มีข้อแม้ในการเข้าร่วมรัฐบาลก็ส่งผลให้ประชาชนทั้งหลายนี้แห่ถามนะเนี่ยถามว่าอะไรถามว่ามันเชื่อได้มากน้อยแค่ไหนนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยหรือว่าจะเป็นเพียงคำพูดเป็นโลตอนโชว์ไม่ถึงขีดนี่ผมก็ไม่อาจบอกได้ครับท่านก็โดนทัวร์ลงยับเยินไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านส่วนตอนนี้วันนอนนะครับท่านผู้ชมนัดสามวิปฝ่าย นัดวิปสามฝ่ายเคาะวันโหวตนายกรอบสอง ชี้อาจจบไม่ต้องมีรอบสามอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม แบบนี้หมายความว่าพิธาจะได้ขึ้นเป็นนายกหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจโดยประธานสภาครับท่านนัดวิปสามฝ่ายนะเนี่ยเคาะวันโหวตนายกรอบสองต้นสัปดาห์หน้าคาดยังเป็นวันที่สิบเก้ากรกฎาคมชี้อาจจบแต่อาจจบไม่ต้องมีรอบสามก็ได้อะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมเราก็ต้องจับตามองต่อไปครับท่านโดยอีกไม่กี่วันมานี้นะอีกไม่กี่วันนี้นะครับท่านผู้ชมวันสองวันนี้ก็จะถึงไม่ใช่วันสองวันอีกหลายวันนะครับท่านผู้ชมไปจำผิดเป็นเลขสิบหกครับท่านที่ไหนได้เป็นเลขสิบเก้านะครับท่านผู้ชมสิบเก้ากรกฎาคมครับท่านในวันที่จะโหวตนายกอีกรอบหนึ่งนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้ว่าอย่างไรกันบ้างจ้าหลังจากธรรมนัสพรหมเผ่าตอนนี้นะเนี่ยได้มีข่าวกระเซ็นกระสายมานะเนี่ยว่าจะมีการเสนอประวิตรนะครับท่านผู้ชมถ้าเดินเต้นนกเอี้ยงครับท่านเดินไม่ค่อยไหวแต่ใจยังสู้นะครับท่านผู้ชมอยากจะเสนอเสนอหน้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีนี่กูก็งงครับท่านแม่มึงเดินไม่ค่อยจะไหวแล้วแล้วเกิดอะไรขึ้น comeback แล้วครับท่านประวิตรเซ็นตั้งธรรมนัสนั่งประธานวิปพรรคพลังประชารัฐนะครับท่านผู้ชมโดยป้อมครับท่านเซ็นแต่งตั้งธรรมนัสนั่งประธานประสานงานสมาชิกสส พรรคพลังประชารัฐแล้วก็อานันท์อรรถกรนั่งรองประธานเลยสองคนหลังนี้คือใครผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเราต้องจับตามองต่อไปนะเนี่ยว่าจะมีการเสนอชื่อประวิตรหรือไม่แล้วถ้าเกิดเสนอนี่ชื่อเนี่ยแล้วถ้าเกิดมันได้เป็นนะครับท่านผู้ชมโดยพวกสวลอดช่องทั้งหลายเนี่ยทำการโหวตให้มันก็จะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยหรือไม่ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยนี้แค่วันแถลงนโยบายก็ล่มแล้วนะครับท่านผู้ชมแถลงงบประมาณนี้ก็พังอย่างไม่เป็นท่ากันเลยทีเดียวครับท่านก็ต้องติดตามนะเนี่ยส่วนตอนนี้หยุยฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งยิ้มถามใครคือหยุยมันคือครูหยุยนะครับท่านผู้ชมแต่ต้องขออภัยด้วยครับท่านมันไม่เคยได้สอนอะไรผมเลยนะเนี่ยผมก็เลยต้องเรียกว่านายหยุยนะครับท่านผู้ชมดีไม่เรียกว่าไอ้ยุยก็ดีแค่ไหนแล้วหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจโดยหยุยฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดนะเนี่ยหลังจากตัวมันเองประกาศปิดสวิตช์ตัวเองงดออกเสียงแม้จะเสนออุ้งอิงเศรษฐาอนุทินแล้วก็ประวิตรอะไรประมาณนี้อ่าก็เป็นใบหน้าแก่ๆนะครับท่านผู้ชมของไอ้หยุยตัวนี้โดยครูหยุยครับท่านหรือว่านายหยุยเนี่ยโอ้ยไปพลาดเรียกมันครูได้ไงวะเนี่ยประกาศปิดสวิตช์ตัวมันเองไม่โหวตให้ใครทั้งสิ้นนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านโดยพวกหอหักสักกระเบือนนี้ก็แดกภาษีประชาชนนะครับท่านผู้ชมตามที่ประชาชนบอกออกมาหรือไม่นั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยแล้วเกิดอะไรต่อไปเขาก็บอกว่าโอ้ยพวกหอหักสักกระเบือนี้แดกอยู่อยู่แล้วเปลืองภาษีนะครับท่านวันๆไม่ทำหอกทำดาบอะไรแล้วมันทำอะไรบ้างอ่าก็ <coughs> ขวางประชาธิปไตยอย่างไม่หยุดยั้งหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจครับท่าน ก็ต้องติดตามนะเนี่ยส่วนตอนนี้มาอีกแล้วเว้ยเฮ้ย <coughs> ทำไมเสียงเป็นแบบนี้วะเนี่ยหลังจากเห็นหน้าลีน่าจังโดยลีน่าจังเดือดยับไม่หยุดยั้งครับท่านซัดแรงนะเนี่ยพิธาโง่ไปเชื่อปิยบุตรได้ยังไงอะไรประมาณนี้สมแล้วที่ได้เป็นอะไรวะฝ่ายค้านหรือไม่นะครับท่านผู้ชมโดยลีน่าจังนั้นเนี่ยมีการได้ยกใจความบางช่วงบางตอนนั้นเนี่ยจากที่ผมไปเสลอนะครับท่านผู้ชมไปสารแนสอดแนมฟังมาเล็กน้อยถึงปานกลางบอกว่าเนี่ยชอบพนิกาธนาธรปิยบุตรเนี่ยเขาจะไม่ให้พิธาเป็นนายกหรอกแล้วยังไงเนี่ยเขาจะรอกลับมาเป็นเองนะครับท่านผู้ชมก็โดนทัวร์ลงยับเยินไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวบ้างก็ฉะนะเนี่ยเอ้ยลีน่าจังเนี่ยเป็นการหาแสงหรือเปล่าถามหาแสงยังไงเออหาแสงในการที่ อะไรวะจะทำคอนเทนต์นะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้จะเป็นไปได้หรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจครับท่านมันมีหลายองค์ประกอบอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวนะเนี่ยแล้วก็มีปัญหาสำคัญนะครับท่านผู้ชม ว่ากกตนี้วันที่สิบเก้านี้เออไม่ใช่เออศาลรัฐธรรมนูญนี้จะมีมติออกมาอย่างไรนะครับท่านแล้วก็ไอ้พรรคภูมิใจไทยไอ้พรรคที่เหลือต่างๆนานานี้ที่ไม่ได้ทำการโหวตนี้จะมาโหวตให้หรือไม่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมติดตามต่อไปอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวส่วนไม่ต้องติดตามนี่คือสนใจอยากสั่งซื้อสินค้าไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้ครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับท่าน